สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับ ก็ก่อนไปทำงานดื่มน้ำมะพร้าว สดๆจากที่สวนสักหน่อยครับ เดี๋ยว จะผ่าเนื้อให้ดูน้ำชิมน้ำดูครับ รสชาติ เนื้อน้ำลูกใหญ่โตอร่อยแน่นอนครับไม่ต้อง ลอง ก่อนไปทำงานตอนเช้าครับสักนิดสักหน่อย เพื่อสุขภาพที่ดีดื่มน้ำมะพร้าว นี่ครับ สวน Dr.Coconut นี่ครับผลผลิตจากสวนลองดูครับรสชาติแน่นอน เนื้อไม่มีผิดหวัง หวานหวานหอมครับ อร่อยลูกค้าคนไหนสนใจอยากทานมะพร้าวสดๆนะครับทักมาได้เนาะ น้ำเยอะมากครับเดี๋ยวผ่าเนื้อให้ดูครับ ดูเนื้อครับ เนื้อฉ่ำๆครับ เนื้อนะ เนื้ออ่อนกำลังดี กินอร่อยน้ำหวานทำขนมก็ได้กินเล่นก็ได้ครับอันนี้เนาะสุดยอดมากครับ โอเคครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ